ต่อมาจากห้องชมรมพุทธ ห้องจากห้องชมรมพุทธ ความดีมีละเอียด ควรวิเคราะห์แง่ดีแง่ลบแต่ภายใน ไม่ออกสื่อ วงเล็บเปิดอวดอุตริกับอนุอยู่ร่ำไปวงเล็บปิด อ่า อันนี้อาตมาเคยพูดมาไม่รู้กี่ทีแล้ว ออกสื่อไปเนี่ย อาตมาแสดงธรรมเป็นโลกุตระจริง ผู้ที่พูดนี่ก็รู้ และหาว่าอาตมาอวดอุตริกับอนุสัมบันอยู่ร่ำไป ขอยืนยันว่าอนุสัมบันไม่เปิดดูช่องนี้หรอก เห็นปุ๊บก็มันก็ผ่านตาเขาก็เปลี่ยนไปเขาไม่รู้หรอก คนจะดูช่องนี้นั้น ดูที่อาตมากำลังอวดอุตรินั้นเป็นอุปสัมบัน เป็นผู้ที่ใส่ใจเป็นผู้ที่มีภูมิพอที่จะดู อนุสัมปันนะไม่ดูหรอกคุณอย่าว่าอาตมาจะอวดอนุสัมปันเลย นะพูดไม่รู้กี่ทีแล้วอธิบาย เสร็จแล้วก็เอามายืนยันเพราะไม่เข้าใจความจริงชัดเจนอย่างที่อาตมาพูด นะ
มีคน
เขาก็คิดตัวอาตมาอยู่นั่นแหละ
มีคนอยากรู้ว่าอนุปสัมบันคืออะไรครับพ่อท่าน
อนุสัมบันก็คือคนที่ไม่มีภูมิพอที่จะรับธรรมะได้ ธรรมะโลกุตระเนี่ย เขาไม่มีภูมิพอจะรับได้อย่าไปเทศกับเขาเลย อย่าไปสอนอย่าไปบรรยายแต่มันก็ต้องเริ่มจากอนุสัมบันนั่นแหละ ถ้าไม่เริ่มให้เขาได้ยินเลยแล้วก็จะได้อะไรขึ้นมาล่ะ ต้องเริ่มให้มีหน่วยของโลกุตรธรรมเป็นอัญญธาตุไปเรื่อยๆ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  หรือเขาก็ต้องภาคเพียรฟัง คุณอย่าไปตัดรอนคนที่เขาควรจะได้ที่คุณจะตัดรอนตัวคุณเองเลย ไม่ฟังอาตมาหรือไม่ฟังโลกุตรธรรม เพราะว่าไปซื่อสัตย์ต่อธรรมะพระพุทธเจ้าว่าอย่างมิจฉาทิฏฐิอยู่อะ ซื่อสัตย์ต่อธรรมะพระพุทธเจ้าอย่างมิจฉาทิฏฐิอยู่ว่า เออ เอาอุตริมนุสธรรมมา ออกสื่อให้ มาสอนมาบอก แกอนุสัมปัน ทำไม มันผิดนะผิดคำสอนพระพุทธเจ้า ฟังเข้าใจชัดขึ้นไหม เพราะฉะนั้นอย่ามาคิดตัวอาตมาในอวดอุตริมนุสธรรมกับอนุสัมบัน อนุสัมบันเขาไม่แลอาตมาหรอก อวดยังไงเขาก็ไม่ดู ไม่แลไม่ฟัง แต่มันอยู่ในช่องมันเปิดผ่านได้บางทีผ่านเขาก็เปิดผ่านผ่านผ่านตอนนั้นนะเขาไม่ดูหรอก อาจจะดูจับผิด อาจจะดูจับผิดบ้าง หรือดูเพื่อที่จะ ดูว่าจะพูดยังไง มันจะตลกบ้างมันจะเป็นอะไรไปเขาก็จะอย่างนั้นดูอย่าง มนุษย์อาบน้ำกลัวเปียก จะอาบน้ำมากลัวเปียกแล้วมันจะได้อาบไหมเนี่ย นะ ห้องชมรมพุทธความดีมีละเอียดควรวิเคราะห์แง่ดีแง่ลบในแค่แค่ภายในไม่ออกสื่อวงเล็บอุตริกับอนุสัมปันย้ำอยู่ร่ำไป ต้องขอบคุณพ่อครูโพธิรักษ์ที่วิจารณ์อย่างท้าทาย ท่านอาจพลาด ที่ตัดสินบนข้อมูลอันน้อยนิด พระสายอาจารย์มั่นอรหันต์เกโสดาก็ยังไม่ได้ สอนแต่เรื่องนั่งสมาธิหลับตา ผมไม่สนใจเรื่องพระรูปไหนจะเป็นอรหันต์อรมุน แต่สนใจพระวิจารณ์อย่างท้าทาย อ๋อแสดงว่าสนใจอาตมาเนาะ สนใจพระวิจารณ์อย่างท้าทายมันมีความจริงอะไรอยู่ในนั้น ทำให้ผมเปิดฟังพระสายอาจารย์มั่นที่มีอยู่ อ๋อ อยู่ใน YouTube แทบทุกรูป โดยเฉพาะหลวงตามหาบัว พระที่น่าสงสารในสายตาของพระพ่อครูโพธิรักษ์เอาจริงๆนะนางสารจริงๆนะ คือตายฟรีไปเป็นชาติชาติชาตินี้ก็ตายฟรีแล้วก็หลงตนว่า ตนไม่เกิดอีกแล้วตนสุดยอดแล้วบรรลุอรหันต์แล้ว และตั้งจิตไม่เกิดอีกแล้ว ซึ่งตั้งจิตไม่เกิดนะตั้งได้ แต่สัจจะความจริงของคุณธรรมของเราถึงขั้นจะไม่เกิดอีกได้หรือเปล่า ตั้งนี้อันนี้ต่างหากที่มันเป็นเรื่องจริง เมื่อมันยังไม่เป็นอรหันต์จริงยัง มิจฉาทิฏฐิลงอรหันต์เกอยู่แล้วมันจะไม่เกิดได้อย่างไง อันนี้ก็เทวนิยมนี่ก็น่าสงสารเขาเหมือนกัน แต่ยังน่าสงสารน้อยกว่าชาวพุทธอย่างมหาบัว เพราะเรียนรู้ธรรมะของพระเจ้าแต่ไม่ได้ เทวนิยมเขาไม่ได้เรียนเอาละก็ น่าสงสารเขาอย่างยิ่งอยู่ แต่ก็ไม่ยิ่งไปกว่าสงสารมหาบัว เพราะได้เรียนแท้ๆแล้วก็ไปโถ ไปผิดพลาดไป หลงว่าตนจะไม่เกิดอีกซะอีก ป่านนี้คงเกิดไปอะไรแต่อะไรไปแล้วล่ะอาจจะไม่ได้ไปเกิดเป็นคนก็ได้ ไปเกิดเป็นอะไรแต่อะไร ต่างๆนานา
โดยเฉพาะ <coughs> โดยเฉพาะหลวง
ที่หน้ามหาบัวที่หน้าพระที่น่าสงสารในสายตาพ่อครูโพธิรักษ์ยิ่งฟังลึกเข้าไปยิ่งเห็นแต่เรื่องเจริญปัญญา ไม่สนับสนุนสมาธิหลับตาแม้แต่น้อย อาตมาเองอาตมาไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่สน หลับตาแม้แต่น้อยแต่อาตมาไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยส่งเสริม พูดถึงอยู่ ว่าหลับตาเป็นเทวิโชหลับตาเพื่อพักผ่อนหลับตาเพื่อทบทวนธรรม แต่เราไม่หลับตาเพื่อที่จะใช้จิตเป็นอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ ใครเคยได้ฟังมาบ้าง ที่อาตมาพูดใครเคยฟังมาบ้าง เอามีอยู่คนหนึ่งสองคนสามคนเอาค่อยๆยก เพิ่งนึกได้ไม่เข้าใจที่อาตมาพูด <laughs> อาตมาเคยพูด นะ และก็พูดใช้คำว่า หลับตานี่มีอุปการะมาก ก็พูดนี่ก็เป็นสำนวนของพระพุทธเจ้าเป็นสำนวนของพระไตรปิฎก นั่งนั่งหลับตาเนี่ยมีอุปการะมากแต่ต้องสัมมาทิฏฐิว่าคุณจะนั่งอย่างมิจฉาทิฏฐิ นั่งอย่างหลงว่าเป็นหลักปฏิบัติธรรมของพระเจ้าซึ่งมันไม่ใช่จรณสิบห้าวิชาแปด ฌานที่ได้มันจึงไม่ใช่ฌานที่ได้จากจรณสิบห้าวิชาแปดมันเป็นฌานไปได้ในการหลับตาสะกดจิต มันไม่ตื่นเลยอปนกปฏิปทาของพระเจ้านั้นเป็นผู้ตื่นเป็นผู้มีสำรวมในทวารทั้งหก นั่นของพุทธ ไอ้หลับตามันไม่ใช่ แค่นี้ประเด็นแค่นี้ถ้าเข้าใจแล้วจะสะดุดกึกเลยโอ้ตายหลงมานาน <laughs> โอ้แล้วก็จะเกิดโอ้โห หิริ อย่างแรงกล้า ละอายอย่างแรงกล้าเกรงกลัวอย่างแรงกล้าเคารพอย่างแรงกล้า เมื่อฟังท่านเรื่องที่ท่านสอนวิปัสสนาพระในระดับลึก ผมรู้สึกคล้ายท่านจะ คล้ายท่านจูงมือผม ชี้ชวนให้ดูความจริงบางอย่างในตัวผมเอง และมันก็เป็น มันก็เป็นไปตามนั้น อาจต่างกันบ้างในรายละเอียด เพราะยืนคนละจุด แต่มันเป็นดอกไม้ดอกเดียวกัน น่าเสียดายถ้าใครฟังการวิจารณ์แล้วเชื่อตามนั้นเขาจะพลาดโอกาสที่จะเรียนรู้สู่ภายใน ลืมตานี่แหละเรียนรู้รู้ภายในคุณเอ้ย เรียนภายในแล้วก็มีภายนอกเป็นอภิภูหรือเป็นอนุปคัมมะ จะรู้ภายนอกภายในพร้อมกัน นี่คือผู้ บรรลุธรรมพระพุทธเจ้าหรือผู้จะปฏิบัติให้บรรลุธรรมพระพุทธเจ้า รู้แต่ในภายในแล้วไปตัดไม่มีภายนอกเลยนั่นนะ ลงทะเลมหาสมุทรจะเยือกเย็นไปเลยปลาฉลามกินหมด ไม่ได้เรื่องหรอก โอ้ย นะ เขาจะพลาดพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้สู่ภายใน ธรรมดาภายในมันต้องมีอยู่ตลอดและภายนอกก็ยังมีอยู่ตลอดในการปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า เนี่ยแค่นี้ประเด็นแค่นี้ เข้าใจกันไม่ค่อยได้ ต้องมีสองสภาพทั้งนอกและใน เรียกว่ากาย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเพี้ยนแล้วก็เลยกายเป็นเพี้ยนไปไปเข้าใจว่ากายมีแต่ภายนอก เห็นไหมมิจฉาทิฏฐิขาดลอยเลย เป็นอวิชชาไปสนิทสนมเลย เป็นอวิชชาสนิทสนมถนัดถนี ไปเลย